ใช้ชีวิตโสดในวัย 57 ปี หนุ่ย อำพล ใช้ชีวิตติดดินในบ้านสวน เปิดภาพล่าสุดหนุ่ย อำพล วัย 57 ปี วิถีชีวิตเรียบง่าย ปลูกผักทำอาหารกินเองในบ้านสวน เชื่อว่าคงมีใครหลายคนคิดถึงกันอย่างแน่นอน สำหรับหนุ่ย อำพล ลำพูน วัย 56 ปี ร็อกเกอร์มือขวานักร้องนำวงไมโคร ที่ได้ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานพอสมควร ติดตามชีวิตปัจจุบันของหนุ่ย อำพล ว่าตอนนี้ใช้ชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร อยู่สุขสบายดีหรือไม่ ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน ใครจะคิดว่าเบื้องหลังของหนุ่มร็อกเกอร์อย่างหนุ่ย อำพล จะมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย อาศัยอยู่บ้านสวน ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทำอาหารกินเอง โดยพี่หนุ่ยชื่นชอบการทำกับข้าวมากๆ ทุกครั้งที่อยู่บ้าน เขามักจะทำกับข้าวมากมายหลายเมนู ทั้งผักต้ม น้ำพริก ปลาทูทอด นอกจากนี้แล้วยังใช้เวลาไปกับการตกแต่งบ้านสวน จึงไม่แปลกเลยว่าบ้านของพี่หนุ่ยจะมีความสงบร่มรื่นน่าอยู่ และดูใกล้ชิดกับธรรมชาติสุดๆ ถามว่าทำไมไม่ค่อยออกคือ เราไม่รู้จะพูดอะไร ออกแล้วอายด้วย ผมยังมีทัวร์คอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆ แต่แทบไม่ได้ออกสื่อเลย แต่วันนี้แถลงข่าวคอนเสิร์ตก็ต้องเต็มที่ สำหรับการเลือกรับงาน คือเราอายุเยอะแล้ว ก็ต้องคิดเยอะ เวลาจะรับงานแต่ละทีก็ดูศักยภาพผู้จัด ศักยภาพตัวเราเอง แล้วก็สังคมเศรษฐกิจเป็นยังไง ทุกวันนี้มีคอนเสิร์ตให้คนดูเยอะมาก ดูกันไม่ทันเลย ส่วนเรื่องสุขภาพผมเองตอนนี้ยังฟิตเหมือนเดิม เราเล่นคอนเสิร์ต เล่นดนตรีถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนี่จบเลย เรื่องซิงเกิลต่างๆ จริงๆก็ทำไปบ้างแล้วนะ แต่เป็นงานเฉพาะกิจ จริงๆทำไปหลายอันเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นซิงเกิลของเราเองเลยต้องคิดดูก่อน เพราะทุกวันนี้ของใหม่ๆก็ทำฟังไม่ทันอยู่แล้ว มีเพลงออกมาทุกวัน เรื่องการขายก็เป็นโซเชียลไปหมดแล้ว เรามันยุคเก่า ยุคอนาล็อก ชีวิตอีกด้านของหนุ่ย อำพล ลำพูน ร็อกเกอร์มือขวา กับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอยู่บ้านที่เรียบง่าย แถมยังชิคมากอีกด้วย